สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูผู้พิทักษ์ของเรา น่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงเลย น่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงเลย เพราะว่าเมื่อคืนหลังจากที่ อันนี้ผู้พิทักษ์หญิงนะคะ หลังจากที่เห็นเล่นซนๆกันอะนะคะ เขาพออีกคืนหนึ่งเขาก็เขาป๊อปปี้ผู้พิทักษ์หญิง ก็จะท้องเสีย เพราะว่าเขากินโยเกิร์ตแย่งแย่งคนเลี้ยงกินโยเกิร์ตพอกินโยเกิร์ตเขาก็ตะกายขึ้นมาบนเตียงเพื่อปลุกว่าจะออกไปข้างนอกไปไปถ่ายท้อง พอไปถ่ายท้องเสร็จแล้ว กลับมาเข้ามาเนี่ย ผู้พิทักษ์ชาย ผ่านศึก ก็ช่วยเลียก้นให้น้องทำความสะอาดก้นให้น้อง เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยประจำปรากฏว่าพอเขาป๊อปปี้เขาท้องเสีย เป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสามครั้งสามครั้ง เสร็จแล้วพอผ่านผ่านศึกเลียให้เลียให้น้องก็ดูแลน้องเนาะเลียตรงนู้นตรงนี้ให้น้อง เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ด้วยกันนาน พอคืนต่อมา ประมาณสักตีสองผ่านศึกก็ลุกขึ้นมาแบบโอ้โหมีอาการ อาการแบบโอ้ยน่ากลัวมากเลย เหมือนจะหอบหอบเหมือนจะหอบหอบนั่งไม่ได้ยืนยืนยืนแล้วก็แบบหายใจเร็วเร็วเร็วก็เลยเป็นไรลูกเป็นไรก็เปิดเหมือนก็ทนไม่ไหวแล้วก็ก็เลยเปิดประตูเปิดประตูออกไปเนี่ยประตูตรงนี้ค่ะเปิดออกไปพอพ้นประตูออกไปยังไม่ทันพ้นบ้านไม่ทันลงไปที่สนามอาเจียนออกมาอาเจียนออกมาตีสองอาเจียนเยอะอาหารที่ไปแทบแทบหมดเลยตีสี่อีกรอบหนึ่งตีสี่ก็ออกไปข้างนอกแต่ไปได้ไกลอีกนิดนึงแล้วก็อาเจียนออกมาก็จะมีเศษอาหารก็จะดูว่ามีเศษอาหารมีมีฟองฟองมีมีอาหารแล้วก็มีฟองฟองด้วย สิ่งที่กินเข้าไปหมดเลยนะคะตีสองตีสี่ก็แต่พออาเจียนเสร็จแล้วเขาก็กลับเข้ามา แล้วก็ท้องเสียด้วย อืมท้องเสียด้วยมีถ่ายท้องท้องเสียด้วยทีนี้ท้องเสียทั้งคู่เลยโอ้ยเข้าห้องน้ำคือไม่ต้องไม่ต้องนอนกันเลยรีบพอเสร็จแล้วทำไงดีพอเช้ามาก็เลยรีบ อ่ะ search หาดูใน Google ว่าท้องท้องหมาท้องเสียเป็นยังไงต้อง ก็เลยก็ไปซื้อน้ำเกลือ ซื้อเกลือแร่มา ไปบิ๊กซีก็ไม่มี ไปโลตัสก็ไม่มี ไปได้ที่เซเว่น ซื้อมาหมดร้านเลย เอามาละลายน้ำแล้วก็กรอกใช้เข็มฉีดยาใหญ่ๆ พอดีมีเข็มใหม่ๆอยู่ ไม่ไม่ต้องใช้เข็มใช้แต่หลอดไปนะคะ เต็มหลอด เต็มหลอดเลยนะคะ เอามาละลายเกลือน้ำเกลือละลายน้ำกรอกปากทั้งคู่เลย แล้วก็ให้งดอาหารประมาณสักสักหกชั่วโมง ไม่ให้กินอะไรเลยนะคะ ให้กินแต่น้ำก็วางไว้แต่พยายามให้เขากรอกกรอกเป็นระยะระยะ ให้ท้องเขาว่างแล้วกินน้ำเกลือกรอกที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 ละกับคนตัวละกระบอกอะกระบอกใหญ่ๆอะค่ะกระบอกฉีดยาแล้วเขาก็จะนอนเขาเพลียมากเลยเขานอน นอนพอได้หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงก็เลย ค่อยๆให้อาหารเขา ให้อาหารอ่อนๆเข้าไปก่อน ให้ให้อาหารแบบระวังมากเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็ตามด้วยอาหารเม็ดพอสุดท้ายเออพอเขาดีขึ้นนะคะ น้ำเกลือนี่ได้ผลจริงๆค่ะ ดีขึ้นดีขึ้นเห็นเห็นเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นสภาพเนี่ยเขาก็โหเขาจะเขาก็นอนนะคะนอนแบบนอน นอนจริงๆจังๆเลยหมดเรี่ยวหมดแรงกันเลย ไม่สนเลยค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆดูเลยว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นนึกว่า เพราะเขาเคยเป็นอย่างเงี้ย ตอนที่รับจากเจ้าของเก่ามานะคะ แล้วก็มาเลี้ยงตอนเล็กๆเลยนะ โอ้ยสองสัปดาห์สองไปหาสัตวแพทย์ทุกวันสองสัปดาห์ฉีดยากรอกยาฉีดยาตอนนี้ทำเป็นก็เลย เออ พอดีพอดีไม่ไปหาสัตวแพทย์ไม่สะดวกตอนนี้พวกเขาสองตัวเนี่ยป๊อปปี้ยังไม่เป็นไรฉีดยาได้ แต่ผ่านศึกไม่ได้เลย จะกัดคุณหมอ ต้องเอาเข็มฉีดยามาฉีดเอง ขอเอาแบบไปซื้อยามาแล้วก็ถามหมอว่าอาการเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเขาจะเข็ดเข็มฉีดยา หมอจับไม่ได้เลยนะคะตอนนี้อัปเดตอาการว่าเกือบแย่เหมือนกัน แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้วก็ที่ซนๆที่เห็นนะไม่ซนเลยค่ะ ตอนนี้แต่จะให้กอดอย่างเดียว เข้ามาหาแล้วให้กอด วันนี้วันนี้อ้วนขึ้นแล้วทานอาหารได้เยอะ กินอาหารได้เยอะ กินกินกินแล้วก็เนี่ยแต่อาหารเม็ดไม่กินแล้วก็จะกินตับกับไก่ได้ละนะคะอาหารเม็ดก็มีป๊อปปี้กินแต่ผ่านศึกไม่กินโอเคนะคะ เขาก็รอดกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มนเก้าเก้าหนึ่งค่ะ